สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ pia nuch จะมาตัดมะม่วงแล้วนะคะ โอ้เดี๋ยวเราดูลูกนี้ก่อนค่ะ มะม่วง ได้เลิกแล้วค่ะ มันเหลืองแล้วค่ะ ลูกนั้นก็เหลือง ว้าว มันหล่นลงแล้วค่ะ ดีนะเนี่ยที่เราเอาถุงมารองรับไว้ลุงเปียมาดูค่ะลุงเปีย ลุงเปียมาหยิบขึ้นแล้ว
ไหนอ่ะ
เนี่ยในเนี้ย เห็นไหม เหลืองใช่ไหมลูกใหญ่ ไหนเรามาโชว์ว้าวหอมไหม
อืม หอม
หอมใช่ไหมโอ้ดีนะที่เราถุงมัดไว้ ลูกอื่นอีกล่ะลุงเปีย ลูกนี้ เอ้ยลูกนี้ก็เหลืองนะเนี่ย เดี๋ยวให้ลุงเปียเป็นคนตัดค่ะ
เก็บให้หมดเลย
เดี๋ยวเก็บให้หมดเลย เราจะได้ เอาไปทำข้าวเหนียวมะม่วง ว้าวลูกนี้เหลืองแล้ว
หอมเหมือนกัน
หอมแล้ว ว้าว ลูกใหญ่ค่ะ พันธุ์นี้นะคะ เนื้อแน่น หวานอร่อยค่ะ รับประกันคุณภาพเลยนะคะ
อันนี้
โอ้ลูกนั้นก็เหลืองค่ะ เหลืองไหม
หอมแล้วเหมือนกันเก็บดีกว่า
ค่ะ เก็บเลย เดี๋ยวหล่น เดี๋ยว
หลุดแล้ว
หลุดเลย ออร์แกนิกค่ะ ไม่มีสารเคมีนะคะ เดี๋ยวให้ลุงเปียตัดให้หมดเลย
แต่ไม่ ตัดแล้วไปจับแล้วมันหล่นเอง
ปีนี้ได้แค่9ลูกค่ะ ปีที่แล้วได้เยอะค่ะ ปีนี้ได้9ลูก
ฝนตก
เพราะว่าฝนมันตกช้าดอกหมดเลย
ดอกมันหล่น
เราก็เลยได้แค่นี้ค่ะแต่เราก็ภูมิใจแล้วอยู่ที่กันดารแบบนี้
โอเค
ไหนไหนลูกนี้ โอ้โหลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ
หอมหอมแล้วสุกแล้ว
หอมไหม สุกแล้วนะ
ถ้าสุกอย่างนี้มันสุกบนต้นมันจะหวาน
มันจะหวานนู่น นู่นลูกข้างนี้ค่ะ
ต้องไหม
ลูกนี้สิ เดี๋ยวดูลูกนี้สิเป็นยังไง ฉีกถุงได้เลยค่ะ
ก็มัดแน่น
เพราะว่ากลัวมันหล่นลงไป
อ้าวนี่หล่นแล้ว
น่าหล่นเลยดีนะ
เห็นไหม
นั่น โอ้ลูกนี้สุกแล้วดีเลยลูกนี้
ก็สุกทั้งนั้นแหละแต่มันหล่นอ่ะ
นะลูกนี้ ดีแล้วที่เราเอาถุงนี่ค่ะ ไอเดียเอาถุงมาไว้เลยค่ะ ไอเดียลุงเปียค่ะ
มันจำ
มันก็จะได้ไม่หล่นลงไป มันไม่ช้ำค่ะ เห็นไหมคะ เอาถุงมามัดไว้เลยค่ะ แล้วก็หล่นจริงๆ
ไม่งั้นมันจำนะ
โอ้ ไม่งั้นช้ำเลยเนี่ย ว้าว กู๊ดไอเดียเลยนะคะเนี่ย
นี่ลูกอ้าวหล่นอีกแล้ว
เอ้า
<laughs> ก็จับปั๊บ
ว้าว
ลูกนี้ใหญ่
ลูกนั้น
ใหญ่ใหญ่
ดูใกล้ๆค่ะ ลูกนี้ใหญ่เลย ผลกำลังมาดีแล้วล่ะ
มันหล่นเองมัน
ใช่ ที่เราเก็บ ยังเหลืออีกลูกนี้อ่ะ ลูกนี้ยังไม่ต้อง ยัง
อ๋อนี่ก็ได้หลายลูกอยู่นะ
ลูกนี้คิดว่า ยังเขียวอยู่ค่ะ ยัง
ก็ได้หลายลูกอยู่นะ
ใช่
เพราะมัน ไอ้พวกนี้มันจะหวานถ้าสุกบนต้นเลยมันจะหวาน ได้แค่นี้กี่ลูก
ลูกนี้สุกไหมไม่สุก
สุกหมด
หมดละ นี่ค่ะเอาละ
มันกี่ลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าได้หกลูก
ได้6 ลูกค่ะแต่
หกลูกก็สองคนเพราะโอเค
สองค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงลุงเปียโอ้ โอเคค่ะโอ้โห
หวานชอบเลยหอม
หอมด้วยนะคะ
โอเคโอ
เดี๋ยวข้าวเหนียวมะม่วงค่ะข้าวเหนียวมะม่วงโอเคค่ะ
เค แต่
6 ลูกค่ะ
ไม่หกลูกแต่ว่าที่ยังไม่สุกก็มีอยู่
ยังไม่สุกก็ยังมีอยู่นะคะเนี่ยยังหลายต้นอยู่ค่ะ
มีอยู่ มีอยู่
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวข้าวเหนียวมะม่วงสวัสดีค่ะมากินด้วยกันเพื่อนๆหอมอร่อยนะคะ